เห็นไหม550 560โดยประมาณนะครับ นี่นะกระบอกนี้เลยนะ ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยว test ก่อนส่งนะครับปืน ทำไปเยอะเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ใส่บอร์ดแต่ไม่ต้องใส่หรอกปืนแรงขนาดนี้ นะครับ แนะนำนะครับว่าปืนแรงขนาดนี้อย่ายิง auto นะ คือถ้ามัน ผิดพลาด นิดเดียวนะครับมันพังหมดเลยนะเพราะฉะนั้นขอเป็น semi ล้วนๆนะครับ test ก่อนส่งนะครับ safe semi safe semi พอนะ safe ปกตินะ semi นะครับ เสียงโหดมาก เสียงโหด โหดสุด เสียงโหดสุดอะนะครับ โอเค เคลียร์ลูกกัน เสียงโหดมากนะครับ ข้อแนะนำอีกอย่างคือ ปืนค่อนข้างแรงสปริงจะแข็งมากดังนั้นจะกินไฟมากนะครับ ใช้แบตที่เต็มหน่อยนะคือชาร์จแล้วก็เอามาเล่นเลยนะครับ สปริงการ์เดอร์เบอร์160นะครับทำความแรงได้550 560นะครับ กระบอกสูบไทเทเนียม ไม่เห็นมั้ง จะเห็นสีๆตรงนี้นะเต็มนะครับใส่กระบอกสูบเต็ม ยางฮอปเมเปิลลิสตัวแข็งสุดนะครับสำหรับปืนแรงนะ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับเฟืองชุดชุบแข็งทั้งหมดนะครับที่เหลือก็ชิมเฟืองกระบอกสูบ ผมใส่หัวลูกสูบใหม่ให้ด้วยนะอยู่นอกรายการแต่ไม่เป็นไรแถมให้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับท่อยังเป็นท่อเดิมนะคือถ้าท่อยาวกว่านี้ก็จะแรงกว่านี้นะครับ fitting อันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ตอนมางอกแงกมากเลยนะครับอันนี้ fitting ละ จะเหลือช่วงนี้เห็นไหมคือถ้ามันใส่เข้าไปสุดอะ แหวนมันจะทำงานไม่เต็มที่นะมันจะงอกแงกนะครับเพราะฉะนั้นได้ประมาณนี้นะ โอเคครับเรียบร้อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมส่งให้นะครับ โอเคครับ